โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยวริศนะครับผมนะ วันก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับผมนะก็ประมาณเราไม่ได้เจอกันก็1เดือนแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินเกม royal casino นะครับผมนะมีบางคนไม่เข้าใจบางคนก็เข้าใจนะครับผมนะคนที่เล่นมานานๆก็จะเข้าใจ คนที่ เพิ่งเล่นนะครับผมนะก็อาจจะไม่เข้าใจนะวิธีการถอนเงินง่ายๆนะครับผมนะนี่คือ การถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแบบโดยตรงเลยนะครับผมนะเกมนี้ก็ไม่โกงนะครับผมคือผมเล่นมา ก็ ประมาณ1ปีได้แล้วนะครับผมนะแต่ก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับผมนะวิธีการถอนเงินนะครับผมนะให้เราไปที่ส่งชิปนะฮะ นี่ แล้วก็เลือกแอดมินคนไหนก็ได้นะครับผมนะ ไปแอดไลน์นะครับผมนะผมแนะนำนะครับผมนะที่ผมขายด้วยตลอดก็คือพี่ปุ้ยฝ้ายนะครับผมนะที่3นะครับผมตอง1นะ ที่ผมขายด้วยตลอดนะครับผมนะมีประวัติ ให้เรากดแอดไลน์ไปเลยกดที่ไลน์นะครับผมนะ พอเราแอดไลน์เสร็จนะครับผมนะ วิธีการ เดี๋ยวผมกดเขาให้ดูดีกว่านะฮะ โอเคนะครับผมนี่ก็คือประวัติการขายของผมนะครับผมนะให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมนะใครจะขายชิปนะครับผมนะเขาจะถามว่า ขายกี่ชิปอันนี้ไม่ต้องถามเลยนะครับผมนะคือเราส่งไปเลยแล้วก็แคปไปให้ดูแค่นั้นนะครับตามผมเลยเนี่ยพิมพ์แบบ ID นะครับ ID แล้วก็ ID เกมนะครับผมนะชื่อในเกมแล้วก็บัญชีธนาคารแล้วก็ ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แค่นี้นะครับผมเนี่ยเวลาเราส่งคลิปให้เขากี่ M กี่ M เราขาย M 100 บาทนะครับผมนะเนี่ยแล้วก็แคปให้เขาดูนะครับผมนี่ประวัติการถอนเงินนะครับผม ง่ายๆนะครับผมนะถ้าใครเข้าใจนะก็มีแค่นี้อะครับมันไม่ได้เยอะนะครับผม ก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะครับผมนะ ส่วนโค้ดของผมนะครับใส่โค้ดแล้วจะ ได้รับคลิปฟรีนะครับผมนะ ก็ผมจะแนบไว้ใต้ลิงก์คลิปเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย